สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้แอดมินจะมาวิเคราะห์ถึงไอเดียการจัดการแข่งขันของศึก ONE Championship นะฮะที่แอดมินเห็นภาพรวมในตอนนี้แล้วก็สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ที่เขาจะจัดแน่ๆบวกกับอนาคตอันไกลนะครับที่ผมมองแล้วเนี่ยมันน่าจะมาทรงนี้อย่างแน่นอน เรื่องราวในวันนี้ก็คือเรื่องที่ศึก ONE Championship นะครับอาจจะกำลังทำคอนเทนต์รวมจักรวาลมวยยืนกติกามวยไทยแล้วก็ Kickboxing เนี่ย ให้มาเป็นแชมป์เพียงคนเดียวนะครับนั่นก็คือจะมีนักมวยเป็นดับเบิลแชมป์2กติกาโดยศึก ONE นั้นจะเลือกผู้ที่เหมาะสมนะครับตามกำลังความสามารถของนักมวยคนนั้นว่าคนไหนมีแววจะเป็นแชมป์2กติกาได้ ศึก ONE ก็จะเป็น backup ผลักดันให้ขึ้นชิงแชมป์เส้นที่2จริงหรือไม่จริงก็ไปพิสูจน์พร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นตามที่แอดมินจะมโนนี้ไหม ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงเรื่องคนที่เป็นแชมป์มวยไทยแล้วก็ Kickboxing เนี่ยมันก็มีมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคนที่เป็นแชมป์ในเวลาเดียวกันอันนี้ก็เช่นสแตมแฟร์เทคเป็นต้นนะครับก็เคยได้แชมป์ทั้งมวยไทยแล้วก็ Kickboxing 3A ไก่ย่าง5ดาวก็เป็นอีกคนหนึ่งเช่นกันนะฮะรวมถึงคนที่เป็นแชมป์ควบอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีอยู่แล้วแต่สิ่งที่แอดมินเห็นโปรแกรมการชกแล้วก็วี่แววที่จะเกิดในอนาคตเนี่ยมันมีแนวโน้มนะครับว่าศึก ONE เนี่ยพยายามที่จะให้มีแชมป์2กติกามวยไทยและก็ Kickboxing ให้เกิดขึ้นมากที่สุดเผลอๆเนี่ยอาจจะมีแผนผลักดันให้มันมีครบทุกรุ่นน้ำหนักทั้งชายทั้งหญิงอยู่นะฮะ มันจะเป็นไปได้อย่างไรเดี๋ยวผมจะโม้เลยนะครับว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอนซึ่งเหตุผลในการทำที่ให้มีดับเบิลแชมป์นะครับมวยไทยและก็ Kickboxing ในคนเดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุผลเรื่องที่ศึก ONE เนี่ยต้องการที่จะเรียกได้ว่าทำการตลาดตัวเองให้โด่งดังขึ้น ให้คนสนใจมากขึ้นกว่าเดิมว่ามีนักมวยที่เก่งหลายด้านมีแชมป์พาดบ่า2เส้นเนี่ยมันก็ดึงดูดนะครับแล้วก็อลังการไปในตัวมันมีผลด้านการตลาดวันนี้แอดมินจะไม่พูดถึงคนที่เคยเสียแชมป์ไปแล้วนะครับคือคนที่ไม่ได้เป็นแชมป์2เส้นพร้อมกันเนี่ยไม่พูดถึงแล้วนะ จะขอพูดปัจจุบันนี้เท่านั้นนะครับว่าคนไหนเป็น2แชมป์2กติกานี้อยู่ และ คนไหนที่มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์2กติกาในอนาคต ซึ่งถ้าเกิดมันสำเร็จทั้งหมดตามที่แอดมินพยายามมโนนะครับศึก ONE นั้นอาจจะมี roadmap นี้จริงๆอยู่ก็ได้นะเส้นทางที่จะดำเนินไปถึงจุดนี้อยู่ เอาล่ะปูพรมด้วยข้อมูลรุ่นก่อนนะครับรุ่นในตอนนี้เนี่ยมวยหญิงก็จากซ้ายไปขวานะก็จะมีรุ่นอะตอมเวทสตรอเวทโดยกติกา Kickboxing นะครับสตรอเวทยังไม่มีการจัดชิงแชมป์ จากนั้นมวยชายนะครับซ้ายไปขวาเลยสตรอเวทฟลายเวทแบนตัมเวทเฟเธอร์เวทไลท์เวทไลท์เฮฟวีเวทแล้วก็เฮฟวีเวท โดยรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับมวยไทยยังไม่มีการจัดการชิงแชมป์ ส่วนรุ่นเฮฟวีเวท Kickboxing ยังไม่มีการจัดเช่นกัน เมื่อคุณเข้าใจสภาพการมีแชมป์ในตอนนี้แล้วนะครับจากนั้นไปดูข้อมูลคนที่เป็นแชมป์ปัจจุบันกันบ้าง ขอเริ่มที่รุ่นยักษ์เลยนะเพราะว่ามีการไขว้รุ่นกันอยู่ นั่นก็คือเจ้าโรมันเคเคลียนะครับจากยูเครนเป็นแชมป์มวยไทยในรุ่นเฮฟวีเวท ส่วนในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับเขาเป็นแชมป์ Kickboxing ส่วนไอ้ที่ว่างๆกากบาทไว้นั่นก็คือเขายังไม่ได้จัดชิงแชมป์นะมันก็เลยเป็นการไขว้แบบนี้ผมก็ขอทำภาพแบบนี้ขึ้นมานะก็หวังว่าเข้าใจนะครับว่าเขาเป็นแชมป์ไขว้กันอยู่2รุ่น2กติกา คนถัดมานะครับลิเกนเออร์เซลจากซูรินามนะครับเป็นแชมป์มวยไทยและก็ Kickboxing ในรุ่นไลท์เวท แล้วก็คนถัดมาคนที่เป็นแชมป์2กติกาคนที่ดังที่สุด แล้วก็น่าจะหมั่นไส้ในความมั่นหน้ามั่นโหนกในบางมุมของเขาที่สุดเช่นกัน นั่นก็คือพนท่านนายพลโจนาธานแฮกเกอร์ตี้พ่อกัปตันสหราชอาณาจักรนะครับแชมป์มวยไทยแล้วก็แชมป์ Kickboxing ในรุ่นแบนตัมเวทดังนั้นในปัจจุบันนี้นะครับคนที่เป็นดับเบิลแชมป์2กติกามวยไทยและ Kickboxing เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 คน ซึ่งถ้าเกิดจะย้อนหลังไปนิดหน่อยนะครับปีที่แล้วศึก ONE หยิบยื่นโอกาสให้กับคนคนหนึ่งนะครับที่จะเป็นแชมป์2กติกานั่นก็คือซุปเปอร์เล็กในการขึ้นชิงแชมป์มวยไทยกับรถถัง แต่ซุปเปอร์เล็กนั้นก็คือพ่ายแพ้ตาชั่งก่อนเริ่มชกอะ่ะทำให้ชกไปต่อให้ชนะก็ไม่ได้แชมป์นะครับอันนั้นก็คือโอกาสที่หยิบยื่นให้ในปีที่แล้ว ต่อไปมาดูโปรแกรมที่มีการกำหนดไว้นะครับว่า มงอันที่ 2 เข็มขัดแชมป์อีกกติกาหนึ่งเนี่ยจะมาอยู่กับผู้ใด นั่นก็คือมวยชายสตรอเวทนะครับศึก ONE นั้นมอบสิทธิ์นั้นให้กับพระจันทร์ฉายนะครับ โดยพระจันทร์ฉายนั้นเป็นแชมป์มวยไทยในรุ่นสตรอเวทปัจจุบัน จะให้ขึ้นไปรวบจักรวาลแชมป์ Kickboxing อีกเส้นหนึ่งจากโจนาธานดิเบลล่า ก็กำหนดมาเรียบร้อยนะครับศึก ONE ลุมพินี 58 วันศุกร์ที่ 5 เมษายน ซึ่งแอดมินก็ขอติ้งต่างนะครับว่าถ้าสมมุติพระจันทร์ฉายทำได้นะครับพระจันทร์ฉายก็จะเป็นแชมป์2กติกาเพิ่มขึ้นมาจาก 3 คนกลายเป็น 4 คน ถัดไปก็จะไปวิเคราะห์นะครับความน่าจะเป็นว่าศึก ONE นั้นอาจจะเลือกคู่ไหนขึ้นมาเกิดขึ้นได้อีกในอนาคต คนถัดไปที่แอดมินมองก็คือมวยหญิงอะตอมเวทนะครับเพชรจีจ้าเป็นแชมป์ Kickboxing ส่วนอลิเซียเฮเลนลอริเกรสจากบราซิลเป็นแชมป์มวยไทย แอดมินมองว่าเพชรจีจ้านั้นน่าจะมีโอกาสนะครับจากที่แอดมินนั้นวิเคราะห์ไปในคลิปที่แล้ว ที่นี่ไม่ใช่บราซิลนะแต่ที่นี่คือไทยแลนด์ศึก ONE จะไม่ส่งลอดริเกสนะครับไปชิง Kickboxing กับเพชรจีจ้าหรอกแต่น่าจะส่งเพชรจีจ้าไปชิงมวยไทยกับลอดริเกสเนี่ยแหละถ้าเป็นไปตามที่แอดมินคิดนะครับมันน่าจะภายในปีนี้แหละและถ้าเกิดเพชรจีจ้าสามารถกระชากแชมป์เข็มขัดมวยไทยจากลอริเกสมาได้นะครับผมขออนุญาตนับต่อจากพระจันทร์ฉายเลยนะแล้วก็ติ้งต่างเอาว่าแชมป์คนอื่นๆนั้นยังไม่เสียแชมป์ด้วย ก็จะทำให้แชมป์2กติกาเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก4คนกลายเป็น5คน 5 คนนี่ก็เยอะแล้วนะแต่ว่ายังไม่พอนะฮะ คนถัดมาที่มีแววก็คือรุ่นเฟเธอร์เวท ตอนนี้แชมป์มวยไทยก็คือตะวันฉายส่วนแชมป์ Kickboxing ก็คือทางชิงกิสอัลลาซอฟโดยผมจะโฟกัสไปที่ตะวันฉายนะครับสาเหตุที่แอดมินมองว่าตะวันฉายนั้นมีโอกาสที่จะเป็นดับเบิลแชมป์มีสิทธิ์ที่ศึก ONE จะหยิบยื่นโอกาสนี้ให้ก็คือการที่ตอนนี้เนี่ยตะวันฉายมีป้องกันแชมป์ก่อนนะครับป้องกันแชมป์มวยไทยจะเจอกับโจนาธวุฒิก็ว่ากันว่าจะเกิดขึ้นในศึก ONE 167 ซึ่งถ้าเกิดเจอกันจริงเนี่ยถ้าว่ากันด้วยเปอร์เซ็นต์การที่จะป้องกันแชมป์ได้เนี่ยมีโอกาสสูงดังนั้นก็ขอติ้งต่างว่าแชมป์ยังอยู่กับตะวันฉายไว้ก่อนส่วนเข็มขัดแชมป์ Kickboxing นะครับอีกเส้นหนึ่งมันจะลอยมาหาตะวันฉายได้อย่างไร แอดมินมองว่ามันมีโอกาสแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยตะวันฉายน่าจะมีโอกาสได้ลุ้นกับ Kickboxing เพราะว่าสถานการณ์ของชิงกิสอัลลาซอฟที่เรียกได้ว่านอกใจศึก ONE Championship แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะจบอย่างไรลงรอยกันอย่างไร จะต่างคนต่างนิ่งกันไปไม่ยอมขึ้นชก อีกฝ่ายหนึ่งก็จะไม่จัดมวยไปเลยปล่อยให้หมดสัญญาไปหรอ แต่ว่ามันก็อีก 2-3 ปีนะ หรืออาจจะมีการเจรจาอะไรที่มันจบแยกย้ายด้วยดี ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดมองในกรณีนี้เนี่ยศึก ONE Championship ก็กำหนดชิงแชมป์เฉพาะกาลขึ้นมาแล้วเป็นกรณีใหม่นะครับไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน คือจะเป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลในกรณีที่แชมป์ไม่ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็กำหนดมาแล้วนะว่าซุปเปอร์บอนนั้นจะต้องชิงกับมารัตกิกอเลียนเนี่ยแหละ สมมุติว่าใครสักคนหนึ่งหนึ่งใน 2 คนนี้ชนะ แล้วก็เป็นแชมป์เฉพาะกาลขึ้นมาวันที่ 5 เมษายนนี่ก็จะรู้กันละ แล้วถ้าสมมุติว่าในส่วนของแชมป์ตัวจริงนะครับ ถ้าเกิดมันร้ายแรงสุดๆอ่ะศึก ONE Championship กับชิงกิสอาราซอฟเนี่ยสมมุติว่าแตกหักกันนะฮะเรียกได้ว่าจอบอจบแยกย้าย ก็จะทำให้ไอคนที่เป็นแชมป์เฉพาะกาล1ใน 2 คนเนี้ยกลายเป็นแชมป์ตัวจริงขึ้นมา จากการสถาปนาของศึก ONE Championship ในภายหลัง นั่นก็จะทำให้เด็กปั้นในยุคปัจจุบันอย่างตะวันฉายนะครับแอดมินมองว่าศึก ONE นั้นจะให้โอกาสนี่แหละ จะผลักดันส่งตะวันฉายให้มาชิงแชมป์ Kickboxing กับแชมป์ตัวจริงในอนาคตคนนั้นแน่นอน มันมีโอกาสสูงมากๆเลย แล้วตะวันฉายก็อาจจะมีโอกาสที่จะเรียกได้ว่ากระชากแชมป์ Kickboxing มาได้สูงด้วย มีโอกาสมากกว่าที่จะไปเจอกับชิงกิสอาราซอฟนะครับ ซึ่งชิงกิสเนี่ยมันอยู่ในระดับไคจูปีศาจร้ายในกติกา Kickboxing ถ้าตะวันฉายไปชิงกับชิงกิสเนี่ยแหมโอกาสที่จะได้แชมป์มามันน้อยไปหน่อยนะ ผมมองอย่างนี้นะ แล้วถ้าสมมุติตะวันฉายได้ขึ้นชิงแชมป์ Kickboxing จริงๆกับแชมป์ตัวจริงในอนาคต แล้วถ้าสมมติได้แชมป์ขึ้นมานะครับ ผมก็ขอติ้งต่างต่อเลยว่า มันก็จะทำให้แชมป์2กติกาเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 5 คนเป็น 6 คน ยังครับยังไม่พอยังไม่หมด ยังเหลือมวยชายในรุ่นฟลายเวท ถ้าคุณยังจำอภิมหาสงครามชิงแชมป์มวยไทยระหว่างซุปเปอร์เล็กกับรถถังได้ในปีที่แล้วนะฮะ ซึ่งหลังจากจบไฟต์นั้นไปเนี่ยบอสชาตรีก็มีมาให้ข่าวนะครับว่าคู่นี้จะมีการ rematch กันแน่นอน แต่ถ้าว่าทางซอเอโพสต์ตอนนั้นแล้วนะครับว่าไม่เอาแล้วไม่ขอให้ซุปเปอร์เล็กเนี่ยขึ้นมาชิงมวยไทยแล้ว แต่มันก็อาจจะมีเงื่อนไขที่มาเจอกันได้นะครับมาจบกันได้ เดี๋ยวเอาที่เงื่อนไขแรกก่อนสมมุติว่าเป็น rematch แบบเดิม กติกามวยไทยซุปเปอร์เล็กขึ้นมาชิงกับรถถังอีกครั้งหนึ่งสมมุติถ้าเกิดซุปเปอร์เล็กชนะนะครับ ชนะทั้งตาชั่ง ชนะทั้งค่าน้ำแล้วก็ชนะทั้งรถถังซุปเปอร์เล็กก็จะกลายเป็นแชมป์2กติกานะครับนั่นก็คือ Kickboxing และก็มวยไทย ก็เรียกได้ว่าจะเพิ่มจาก 6 คนเป็น 7 คน เป็น 7 คนในรูปแบบที่ 1 ซึ่งมันจะเกิดขึ้นไปได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าซอเอไม่ตกลงด้วยไม่เอาด้วยไม่ให้รถถังมาเจอกับซุปเปอร์เล็กในแบบนี้ การมาชิงแชมป์มวยไทยของซุปเปอร์เล็กอีกครั้งหนึ่งมันก็จะไม่เกิด แต่ถ้าเกิดมันมีการต่อรองกันเกิดขึ้นมานะครับว่าขอสลับบ้าง เอา rematch แบบเอารถถังเนี่ยเป็นคนไปชิงแชมป์ Kickboxing กับซุปเปอร์เล็กบ้างดี ถ้าแบบนี้นะครับซอเออาจจะโอเค รถถังก็ไม่มีเสีย เรียกได้ว่าแพ้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยมันก็ได้แชมป์อีกเส้นหนึ่งแล้วก็จะเป็นการกดดันซุปเปอร์เล็กนะครับว่าถ้าเกิดทำน้ำหนักไม่ได้ทำค่าน้ำไม่ได้เนี่ย เข็มขัดกระเด็นสถานเดียว และถ้าสมมติมันออกมาที่ rematch ในกติกานี้นะครับผมขอสมมติเลยนะแฟนมวยอย่าเพิ่งโกรธกันนะผมขอยกตัวอย่างเฉยๆสมมุติว่ารถถังชนะซุปเปอร์เล็กขึ้นมารถถังก็จะกลายเป็นแชมป์2กติกาอีกคนนึงมันก็จะเพิ่มจาก6คนเป็น7คนในรูปแบบที่2ซึ่งผมขอใช้ภาพในรูปแบบที่2นี่นะแล้วก็ในระหว่างที่ผมทำคลิปนี้นะครับก็มีข่าวมาแล้วนะครับว่าบอสชาตรีนั้นเรียกได้ว่ามีไฟให้กับรถถังแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นกติกาอะไรมวยไทย Kickboxing ป้องกันแชมป์หรือชิงแชมป์อะไรจากใครไหมอันนี้ยังไม่รู้นะฮะระหว่างทำคลิปนี้ยังไม่รู้ ส่วนคนสุดท้ายนะครับคนที่8สมิล่าซันเดนซึ่งเป็นแชมป์มวยไทย แล้วศึก ONE ยังไม่มีการจัดชิงแชมป์ในรุ่นนี้ในกติกา Kickboxing อันนี้แอดมินมองว่ามันก็ไม่ยากเลยนะ ถ้าจู่ๆศึก ONE Championship จะโผล่พรวดประกาศขึ้นมานะครับว่าจะมีการชิงแชมป์กติกา Kickboxing ในรุ่นสตรอเวทก็จะจับเอาซามิล่าซันเดนซึ่งเป็นแชมป์มวยไทยเนี่ยเป็นตัวยืนเลย เอามาเจอกับใครสักคนหนึ่งนะครับแล้วซามิล่าก็ชนะขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นแชมป์2กติกาไป มันก็จะเป็นโมเดลคล้ายๆที่โรมันเคเคลียเนี่ยอยู่ดีๆก็ได้ชิงแชมป์มวยไทยรุ่นเฮฟวีเวทขึ้นมากับนักชกออสเตรเลียซึ่งเป็นแชมป์ WBC มวยไทยนั่นแหละอาจจะเป็นโมเดลเส้นทางแบบนี้ที่ทำให้ซามิล่าซันเดนได้2แชมป์ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดมันตามที่แอดมินเพอร์เจอร์ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับระหว่างที่แชมป์คนอื่นๆไม่เสียแชมป์ให้กับใครด้วยคนใหม่ก็เป็นจำนวนดับเบิลแชมป์ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาถ้ามันออกมาเป็นภาพนี้เนี่ยมันก็เท่ากับว่ามันจะมีแชมป์ดับเบิลแชมป์มวยไทย Kickboxing ชายหญิงพร้อมกันครบถ้วนมันอาจจะเป็นโครงการลับในขณะนี้อยู่ก็เป็นไปได้นะ แล้วมันก็อาจจะเป็นภาพที่ศึก ONE Championship ต้องการให้มันมีขึ้นมาเพื่อเป็นการประกาศศักดาความเก่งของนักกีฬาในศึก ONE เขา บอสชาตรีอาจกำลังที่จะดีดนิ้วเนรมิต multiverse รวมจักรวาลแชมป์โลกมวยไทยแล้วก็ Kickboxing อยู่แบบนี้ก็ได้ ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นทนโท่ว่ามันมีอยู่แล้ว3คน กว่าเราจะรู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยดับเบิลแชมป์2กติกาในศึก ONE ก็อาจจะพรึบพรับขึ้นมาเต็มไปหมดแทบจะครบทุกรุ่นแทบจะเดินชนกันไปหมดแล้วซึ่งวันนี้แอดมินก็มามโนล่วงหน้าไปก่อนเลยนะทุกการวิเคราะห์มันก็มีสิทธิ์ขนาดไหนนะครับทุกคนที่เป็นผู้ฟังก็ลองคิดเอาเองนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหม คลิปนี้ก็วิเคราะห์สนุกๆนะครับมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นตามนี้ก็ได้เป็นการจำลองขึ้นมาแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นเป็นจริงนะครับศึก ONE เขาก็จะมีสรุปข่าวในหน้าเว็บของเขาในหน้าเพจของเขาเนี่ยแหละ ทำนองว่าเปิดทำเนียบแชมป์โลก2กติกามวยไทย Kickboxing ในปัจจุบัน แล้วก็จะมีภาพเนื้อหาคล้ายๆที่แอดมินทำขึ้นมาเนี่ยแหละฮะ หรือต่อให้ในระหว่างทางที่สะสมดับเบิลแชมป์ขึ้นมาทีละรุ่นเรื่อยๆมันก็อาจจะมีคนเก่าๆที่ค่อยๆเสียแชมป์ไปทีละเส้น2เส้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะในกรณีแบบนี้แต่ถึงยังไงแล้วศึก ONE ก็จะเอาข้อมูลมารวบรวมประกาศศักดาต่อชาวโลกอยู่ดีนะครับว่า นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทุกรุ่นในศึก ONE Championship เนี่ยมีแชมป์2กติกาทั้งหมดกี่คนแล้วเขาก็เล่นข่าวแบบนี้ได้อยู่ ซึ่งการมโนในคลิปนี้ของแอดมินนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดมันไม่เกิดขึ้นจริงตามนี้เป๊ะๆก็อย่ามาตำหนิกันนะ ก็เรียกได้ว่าชี้เป็น guideline ให้เห็นนะครับว่าเขาพยายามจะจัดแบบนี้อยู่จริงหรือไม่ ก็อยู่ที่แฟนๆทุกคนนะครับตัดสินใจเอาเอง ซึ่งผมก็ลุ้นนะว่าถ้าเกิดมันเป็นแชมป์2กติกาทุกรุ่นทุกชายหญิงอะไรแบบนี้ตามที่แอดมินจำลองภาพขึ้นมาจริงเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า มันเป็นการประกาศศักดานะครับว่าศึก ONE Championship เนี่ยมีแชมป์2กติกาทั้งหมดเลยนะเว้ยเฮ้ยศึก ONE Championship ยิ่งใหญ่ไหมล่ะ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ